ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพบกับหุ้นตลาดช่วงบ่ายนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะสถิตินะคะประจำที่ 23 นะคะ เดือน 4 63 นะคะ ขออนุญาตย้อนผลงานเมื่อวานนะคะ เมื่อวานหุ้นไทยตลาดบ่ายนะคะ ผลมันออก 246 กับ 46 นะคะ ตรงนี้เมื่อวานนี้หุ้นช่วงบ่ายตรงนี้ไม่เข้าเลยนะคะสำหรับ ตัวหุ้นตลาดบ่ายนะคะ ต่อไปหุ้นไทยช่อง 9 นะคะ ผลมันออก 22963 นะคะ เมื่อวานนี้มันเข้าเลข 9 นะคะ ถ้าเมื่อวานนี้ใครเล่นเลข 9 ก็ได้ 92 ด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นไทยปิดเย็นนะคะ ผลมันออก 18189 นะคะ ตรงนี้ไปเข้าตัวกันนะคะ 89 นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ โอเค ตรงนี้ตัวเลขไล่ไม่เข้านะคะ ต่อไปไปดูหุ้นไทยจะ หุ้นนะคะ เจาะรวมมิตรนะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะมันเข้า 1 นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าแค่เด่น 1 นะคะ โอเค ไม่ได้เข้าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ลองไปดูนะคะ สถิติประจำวันที่ 23 เมษายนนะคะ ว่า สถิติมันจะมาเลขอะไรนะคะสำหรับช่วงบ่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ปรับนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันจะมีเด่นตัวไหนบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ หุ้นตลาดไทยบ่ายนะคะ มีที่นาคาพารวยเจาะได้นะคะ จะมีเด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 เจาะ 2 3 2 4 3 4 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปช่องไทยช่อง 9 บ่ายนะคะ เจาะ 3 เจาะ 4 เจาะ 5 นะคะ เจาะเน้น 3 4 นะคะ 3 5 นะคะ แล้วก็ 4 5 นะคะ ต่อไปนะคะ หุ้นไทยปิดเย็นนะคะ มีเด่น 5 เด่น 6 เด่น 7 นะคะ เจาะเน้น 5 6 5 7 6 7 นะคะ อย่าลืมมอง 3 ตัวตรงนะคะ 2 ตัวกันแนวเลขไล่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบตัวไหนก็ลองไล่ดูใช้สถิติในการดูนะคะ และวิเคราะห์นะคะ ต่อไปรวมหุ้นไทยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนไม่อยากคิดอะไรมากก็มาช่องนี้ก็ได้นะคะ เจาะ 3 เจาะ 4 เจาะ 5 นะคะ เจาะเน้น 3 4 4 5 5 6 นะคะ ยังไงก็ดูตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขเบิ้ลแนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆปังๆกันทั้งวันเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีปัญหาอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ สอบถามได้อะไรยังไงนะคะ ได้หมดนะคะ น้อมรับทุกคำถามที่เพื่อนๆถามมานะคะ ถ้านาคาพารวยได้อาจจะรีบตอบให้ไวที่สุดนะคะ แต่บอกแล้วว่าเวลาในการลงแต่ละคลิปของนาคาพารวย เราจะดูเวลาออกของแต่ละหุ้นด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะค่อยๆออกนะคะ แต่ถ้ามา ลง รวบเดียวอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรางงนะคะเราจะได้ไม่มีสถิติในการดูเลขนะคะยังไงก็ พยายามจะทำให้มันปังทุกหุ้นนะคะตอนนี้ที่ทำมาก็ 28 หุ้นละถ้าไม่รวมกับฮานอยวันนี้ฮานอยเดี๋ยวรู้สึกว่าวันธรรมดามาแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองทำหวยชุดด้วยนะคะของฮานอยดูนะคะว่ามันจะเข้าตามสถิติที่นาคาพารวยทำหรือเปล่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะกด Subscribe นะคะกด dislike ได้หมดค่ะน้อมรับทุกอย่างเลยนะคะยังไงก็ฝากผลงานของนาคาพารวยไว้ด้วยนะคะยังไงก็ยังคงสเต็ปเดิมนะคะคำว่ารวยรวยรวยแล้วก็ปังปังปังนะคะสวัสดีค่ะ